สำหรับ จุดเด่นของทางร้านเรานะครับ ก็คือ น้ำปลาร้าเลยครับ น้ำปลาร้านี้ เราจะเดินทางไปเอาน้ำปลาร้าสดๆนะครับ ที่เป็นปี๊บนะครับปี๊บหนึ่งก็น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า โลได้ครับต่อปี๊บ ผมจะเดินทางไปเอาน้ำปลาร้าส่วนนี้ครับ ที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นน้ำปลาร้า ที่ปรุงแต่งมา แต่ว่าเป็นปลาร้าดิบ แล้วพอนำปลาร้ามา มาถึงปุ๊บเราก็ จะทำการ จัดเก็บปลาร้าไว้เป็นบางส่วน อีกบางส่วนเราก็จะเอามาต้มปรุงนะครับ หรือว่าปรุงรสชาติให้มันให้มันได้ในรสชาติที่เราต้องการครับสำหรับน้ำปลาร้า และจุดเด่นทางร้านของเราอีกอย่างก็คือ รสชาติของไก่กับปลาครับ เพราะว่า สูตรปลาของผมนี่จะเป็นสูตรลับเฉพาะครับ เพราะว่าปลาของผมนี่จะเป็นปลาหมักครับ ไม่ใช่เป็นปลาโรยเกลือแบบร้านทั่วไปเขาทำกันครับ